เห็นอาร์เซนอลไล่อัดเชลซีไป 5-0 แมนซิตี้ ล่อไบรตันไป อีก 4 ดอกเมื่อคืนนี้ ถ้าลืมตื่นขึ้นมาดูด้วย <laughs> นั่นแหละ ทีมที่เขากำลังลุ้นแชมป์ อาร์เซนอล แมนซิตี้ แล้วถามว่า ทีมรักของเราอยู่ตรงไหน ก็ยังลุ้นแชมป์อยู่ดีนั่นแหละนะครับ สถานการณ์ใน พรีเมียร์ลีก จ่าฝูงคืออาร์เซนอล ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล ถึงแม้ วันนี้ ทุกคน มี มติเป็นเอกฉันท์กาชื่อออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ แต่ มันยังไม่จบ นะครับ ฤดูกาลยังไม่จบ ตอนจบจะเป็นอย่างไร ใครจะไปรู้ ไม่นานเราจะได้รู้กันนะครับ วันนี้ เด็กหงก็ จิตใจห่อเหี่ยวแหละนะครับ มันจะรื่นเริงบันเทิงใจอยู่ได้ยังไงนะครับ <laughs> แต่นะ ถ้าวันนี้จิตใจห่อเหี่ยว จะรู้สึกท้อ ก็ไม่แปลกนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราคือเพื่อนกันนะครับ ยังไงก็อยู่เคียงข้างกันตลอดไป support ทีมรักของเรานะครับ ฤดูกาลนี้ยังไม่จบ เดี๋ยวมาดูตอนจบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ถนอมสุขภาพ ยินดีที่ได้พบกันครับ